สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีครับ
มาตอนเย็นเลยนะคะ
ครับผมก็ถ่ายไปได้เยอะแล้วครับ
จ้าถ่ายได้กี่โมงคะเนี่ย
ถ่ายตั้งแต่6:30ครับผม
6 โมงเช้าอะนะคะ
6 โมงเช้าครับ6 โมงเช้า
ค่ะที่เห็นด้านหลังนั่นคือซ้อมเต้นอยู่เนาะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวอาจจะมีฉากร่วมที่ต้องเต้นร่วมกัน
ค่ะ นั่นคือมิวสิกวิดีโอเพลงจับนั่นเอง
ใช่ครับเพลงจับนะครับผมเป็นซิงเกิลแรก
จับตรงนี้
ที่หัวไม่ใช่
ไม่ใช่จับตรงไหนคะ จับใจหรือว่าจับ
ก็ เราเล่นคำครับผมใน MV เนี่ยฮะเราก็จะเล่นคำว่าอาจจะเป็นจับหัวใจ
ค่ะ อ่า
หรือไม่ก็แบบว่าเอ้ยโดนจับนั่นแหละครับก็คือเราอยากให้คนดูดูครับผมแล้วก็ติดตามว่ามันคือจับอะไร
ค่ะโชว์ท่าฮิตๆหน่อยค่ะเผื่อจะทำตาม
ได้ครับก็ทางง่ายๆเลยฮะจะเป็นอย่างนี้ครับง่ายๆเลยจับตึกแล้วก็เหมือนเขย่งก่อนจับแล้วก็ย่อลงใช่ครับผม
ค่ะ จะมีเซ็กซี่ไหมคะอย่างที่บอกจะมีซิกแพคมีอะไรไหม
มีครับอุ้ย อันนั้นคงไม่มีนะครับถ้าพูดเลยแต่ว่า ใน MV เนี่ยครับถ้าความเซ็กซี่หรืออะไรเงี้ยมีแน่นอนครับ
ค่ะแต่เพลงปล่อยวันที่ 29เนาะอีก2 วัน
ปล่อย 29 ครับอีก2วันเองแป๊บเดียวแน่นอน
ค่ะเดี๋ยวจะเชียร์
ได้ครับครับผม
ค่ะว่าล่าสุดทราบข่าวเกี่ยวกับเรื่องจัด meeting ซึ่ง
อ๋อก็
เข้าใจผิดไหมคะหรือว่า
ครับกั้งว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากความเข้าใจผิดด้วยครับเพราะเหมือนแบบแฟนๆเขาอาจจะคุยกันแล้วก็อาจจะอยากจะจัดขึ้นมาจริงๆแต่เป็นเพราะว่าเขายังไม่ได้ติดต่อเข้ามาหาบริษัทเราหรืออะไรไงแต่ว่าเขายังต้องรู้ยังไม่รู้รายละเอียดหรือขั้นตอนวิธีการจัด meeting มากกว่าครับ
ค่ะดังนั้นถ้ามีประกาศไปนี่ไม่ใช่เนาะยังไม่มี
ก็ณจุดนี้ฮะตอนนี้ยังไม่มีครับเราก็ลุยทั้งงานเพลงแล้วก็งาน MV เท่านั้นครับ
ค่ะปิดท้ายเลยจริงๆอยากให้ยินดีกับลูกน้องเชอตาหลาน
ใช่ ตื่นเต้นมากครับวันนี้ตอนถ่ายแล้วก็แบบพี่ตั้มไลน์มาครับบอกว่าน้องจะเกิดแล้วแล้วบอกว่าคือเราสัญญาไว้ว่าวันน้องเกิดเราจะไปแต่ติดภารกิจมากๆครับผมก็เลยบอกว่าให้พี่เขาสู้ๆนะคือจริงๆวันนี้เป็นวันเกิดพี่สาวกั้งมาดีพี่สาวแท้ๆกั้งก็บอกไป
อ่า อ๋อเหรอ วันนี้คนเกิดเยอะมากเลยพี่แพนเค้กก็เกิด
ใช่ครับ
พี่แดดก็เกิด
พี่แดดก็เกิด
<laughs> พี่แดดนี่คือพี่ที่ดูแล
พี่ที่ดูแลเราครับผมก็ตื่นเต้นนะครับเพราะแล้วก็ยินดีกับพี่ตั้มด้วยนะครับเป็นคุณพ่อเต็มตัวนะฮะก็ตอนนี้ก็คุณพ่อก็เป็นคุณพ่อพี่ตั้มเป็นคนดีอยู่แล้วแล้วก็เป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วก็เชื่อว่าครอบครัวนี้จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีแต่ความสุขแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกทีหนึ่งใกล้ๆไปเอามาขึ้นเบาๆไว้